แม่น้องระดา
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือได้ยิน แม่น้องระดาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดี FC กับคุณจ้ากันเนาะวะ
ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมัก
ฟังไทยฟังลาว
เอกลักษณ์ของเพิ่นนะคะเพิ่นชอบว่า
ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศ
สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวอหย่างนี้เพิ่นเว้าเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ FC เพิ่นก็อยากให้แม่น้องระดาการเว้าคลิปการนู่นนี่นั่นให้เว้าช้าจักหน่อย บางคนเพิ่นฟังบ่ทันนะ
จ้า แม่นจ้ะ
ไม่รู้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดไว
เด้อ FC หนูก็พยายามเด้อจ้ะหนูก็พูดซ่าอยู่แต่ว่ามันก็สิหลงไปอันเป็นตัวของเจ้าของนะแม่จ้ะ
จ้าเอกลักษณ์มันเป็นแบบนั้น
จ้ะ ก็อยากให้เว้าแบบซ่าๆเด้พอเว้าไปน้อยๆนึงแป๊บนึงมันก็ไป
ก็ไปไวคือเก่า
ทางเก่าแม่จ้ะก็เลยโอ้ยแต่ก็สิพยายามเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิพยายามเฮ็ดอยู่จ้ะ
บางครั้งการแต่งตัวเนาะการแต่งตัวผู้ลางคนอาจสิว่า
จ้ะ
แต่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองอะเนาะบ้านๆจ้า
แม่นจ้ะบางทีแม่น้องดาว่าใส่สบายๆกับหนูก็คิดว่าบ่ได้ไปไสแม่จ้ะคิดว่ามาถ่ายคลิปก็แค่ในบ้านนี่ก็เลยแบบใส่สบายๆมันร้อนนะ
จ้า คือได้ยินข่าวว่าอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินบ่
อยากได้ทีว่ะก็เลยว่าอยากได้ที
สิไปซื้อที่ทางใดล่ะ
ก็หาอะไรมีเงินพุ่นแหละ
บ่ทัน
จ้ายังบ่ทันมีเงินหลายปานนั้น
อยากได้บ้าน
จ้าอยากได้
เดี๋ยวนี้อยู่นำไผ
อยู่น้ำยา
อาศัยเพิ่นอยู่
อาศัยอยู่น้ำยามาจ้ะอยู่กับครอบเป็นครอบครัวใหญ่ไหมจ้ะ
ครอบครัวใหญ่เราอยากแยกตัวแต่ว่าเราบ่ทันมีเงิน
จ้าเพื่อ แม่นจ้ะ ก็เลยจมไปว่าจมก็จมไว้นี่แหละจมสิแหละจมปากจมคอไหมพี่น้อง
ฝันติบัดนี้
บ้านนี้กลับไปพี่น้องฝันเมื่อคืนนี่
จ้า
อันนี้แจ็คสิให้พี่น้องตีเอาเองเด้อ มันบ่ได้เป็นตัวเลขตัวหยังอันนี้ค่ะ
จ้า
ฝันดี จักสิก็ว่าฝันดีแหละแม่น้องดาคือว่าดีเด้
จ้า
แต่มันบ่มีตัวเลขพี่น้องแต่ว่าลองตีกันเบิ่งเด้อจ้ะ
ฝันจัง
ฝันว่า เขาเรียกหยังจะไปไสเด้อมีเจ้ามีผอเฮง
มีนนทิยามีลุงเฮงมีไผอีก
มีผอเฮง มีปู่กับย่า
ปู่กับย่าก็ไปนำ
แม่นปู่กับย่าที่อยู่ในต้นมะม่วงนะไปนำใส่สูทเก่า
อ๋อปู่ย่าอยู่หนองน้ำใหญ่น่ะไปนำ
แม่นจ้ะอยู่น้องน้ำไปนำใส่สูทเก่า ภาพวิทยุอันเก่าคือภาพอันเดียวอันคือเก่า
เหมือนที่เคยฝัน
แม่นจ้ะ
ทุกครั้ง
อันใหญ่ก็มีผ้าโพกหัวคือเก่า
ที่ตอนขึ้นรถก็แบบนั้นเลย
แม่นจ้ะแต่หน้าตานี่ มันลางๆแล้วก็แปลกตรงว่ามีเด็กน้อยผู้ชายผู้หนึ่งมานำ
เพิ่นบ่เห็นหน้าเพิ่นคัก เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เดะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีหลานเพิ่นตอนที่เพิ่นมาเข้าฝันว่าอยากได้บ้านบ่เอาหลังใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่สองคนกับหลานอีกผู้หนึ่งแม่นบ่ตอนนั้น
จ้ะแต่หนูบ่เคยเห็นผู้ชายก็สิไล่ๆกับลูกสาวหนู กับประมาณน้องนาดานะ
จ้า
เพราะว่าในความฝันมีน้องนาดาไปนำแล้วก็มีผู้ชายก็เจ้าจับมือกันไว้จ้ะจับมือกับลูกข่อยนะ
อืม
แล้วมันเมื่อสิว่าเฮาสิไปไหว้พระอยู่วัดแซ่ห่างแต่ว่าสิข้ามจังหวัดเด้เฮาไปนี่คือรถไปแต่ในน้องความฝันน่ะคือตัดภาพคือนั่งรถเฮาไปรถแบบว่าก็บ่ได้แน่บอกทะเบียนดอกจ้ะ นั่งรถไปว่าไปกับ
กำลังสิถามว่านั่งรถไผ
บ่รู้บ่ได้เห็นเลยในความฝันบ่ได้มันบ่ได้เจาะจงแบบนั้น
อืม
ภาพมันไปตัดคือว่าไปฮอดวัด
อืมฮอดวัดเลย
มีพระได้มีพระไปนำองค์หนึ่งพระนี่นะแม่น้องดาก็บ่เคยเห็นว่าหนูก็บ่เคยเห็นพระเนี่ย
อื
บัดนี้พากันไปเลยไปสิฮอดวัดแล้วเขาเจ้าขีดเส้นเจ้าเห็นอันเขาเจ้าแลนั้น
แล่นแข่งกัน
แลนแข่งกันบ่แม่นๆจ้ะ
แล่นแข่งกันขีดเส้นไว้
แม่นจ้ะเขาเจ้านับ1 2 3จังซี่แม่จ้ะก็เรียงเฮาก็เรียงข้างหน้ากระดาน
จ้า
สิแข่งกันไป
ให้ไผแล่นล่ะบัดนี้
แล่นบ่กูคน
แล่นทุกคน
แม่นจ้ะและแม่นนทิยาน่ะ อันบอกว่าโอ้ยกูสงสารอีเปว่าเขาบอกว่าข่อยนะโอ้ยอีเปมันสิไปนำเขาได้บ่นอนมึงสิแล่น
เออ โอ้ว่าแม่น้องณดาขาเป๋สิแล่นนำหมู่ได้บ่
แม่น แม่ในความฝันเจ้าว่าโอ้ยขาเปนะโอ้กูคืออีต้นขาเปแท้เนาะกูยันมึงได้โลอยู่เจ้าว่ะ
ในความฝัน ย้านได้ที่โหลหมู่
แม่นจ้ะบัดปรากฏแล่นเข้าไปแล้วทั้งพระทั้งโยมแล่นนำกันแหม
จ้า
ปัดแล่นไปแล้วผัดข่อยจะไปฮอดก่อนหมู่
จ้า
ผัดภาพตัดไปผัดเป็นอันปู่กับย่ากับลูกข่อยแหละผู้เด็กน้อยผู้ชายยืนอยู่ในหน้าวัดเลยสิเข้าวัดคือเสียนไทยนะ
ยืนอยู่เส้นชัย อืม อ่ะ
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้ว4-5คนนั่งกันแล้วนะ
โอ้ขนคิงขนลุก
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วแต่ในความฝันก็บ่รู้ว่าเลขอิหยังเด้อ
โอ้ขนลุกพี่น้อง
แม่น้องดาก็บ่รู้เลขอิหยังเพิ่นว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วมาแต่ดีใจ
อืมโอ้ขนหัวลุกบัดนี้พี่น้อง
พระที่นำกันนะ พระที่ไปนำกันนะ
อืม
เพิ่นเป็นพระข่อยก็เป็นไอ้เนาะ
เป็นโยม
กระโดดข่อยไปโดดกอดเพิ่นกระโดดกอด
โดนกอดพระดีใจว่าเลขเข้า
แม่นกระโดดย่อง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 กอดกันบัดนี้เจ้าเรียกว่าอันอีอัน เจ้าเอิ้นขาเป๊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 เอิ้นข่อยนะ
เออ
เป๊พระพระพระเจ้าห้องอย่าไปกอดพระเป๊มันลืมแม่ลืมคือกอด
อย่าไปกอดพระ ดีใจลืมโตกระโดดกอดพระ
ดีใจ แม่นจ้ะ
อื
ก็เลยว่ากระโดดแย่ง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 ว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วก็จะเห็นมือสิได้เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วควักเขาวัดนะไหม
ม อืม
ควักเขาวัดนะ ครั้งลูกข่อยเลยหน่อยข่อยกันหน่อยผู้ชายก็บอกเลขเขาแล้วเขาแล้วสิ แต่ในฝันก็บ่ได้คิดว่าก็บ่ได้มีเลขอิหยังดอกในความฝันเจ้าของดีใจโกรธกระโดดพระแย่ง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 
จ้า ดีใจแห้งกระโดดกอดพระเลย
แม่นเจ้าเลยเอิ้นว่าว้ายพระได้นะพระได้นะพระก็สร้างเด้อข่อยดีใจอยู่เฮ็ดจังซี่แหละข่อยก็เฮ็ดจังซี่แหละ
แม่
ในความฝันนะ
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่แป้ง
แต่ว่าพี่น้องเบิ่งเด้อว่าเลขบ่มีเลขในฝันนะ
ในฝันบ่มีเลขแต่ว่าเลขที่เฮาที่ปู่กับย่าให้นี่คือมื้อที่ไปไหว้ปู่เนาะที่ไปไหว้มีส่ำนี้เด้อพี่น้อง
จ้ะ แม่นก็มีเลขสำนันไหมพี่น้อง จ้ะ
FC อาจจะมี FC ใหม่ FC เก่านะคะ เลขมันก็มีส่ำนี้นะคะเลข บ้านปู่นี่เป็น 13/9 นะคะเลขย่าให้นี่เป็น568นะคะเฮาก็กันกับ598นะคะเลขปู่ให้ก็คือ80นะคะเฮาก็ตัดให้คือ68กับ98เลข798นี่คือแม่น้องระดาเก็บสลากกินแบ่งได้นะคะมีส่ำนี้นะคะ
มันลงหลอกมันลงหลอกกันแต่ว่า
ก็ ลงล็อกพอดีบ่แม่นว่าเลขจะเข้าในนี้บ่
ในฝันนี่ยังมีพระอีกพระก็ต้องมีแปดข่อยว่าไปกอดพระเต้นดองดองดองแม่นจ้ะ
พระองค์หนึ่งแม่นบ่ บ่แม่นเลขจะเข้าบ่แม่น้องระดา
ข่อยก็ว่าเว้ยเขาได้เขาเจ้าเว้าเนาะเลขเขาแล้วเห็นมือสิได้แต่เลขเขาแล้วก็แล้วแต่ข่อยก็แลทะลุไปเขาไปในวัดเลย กับพระนะ
เพิ่นบอกว่าขนหัวลุกเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขออกหยัง
บ่ได้บอกมีแต่ว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วข่อยก็กระโดดหันไปเห็นพระแลนกับข่อยแม่จ้ะแลนคู่กันกระโดดใส่กันกอดกันแย่งแย่งแย่งเจ้าห้องพระเด้อน่ะพระเด้อน่ะ
บ่บอกแต่ว่าเลขเข้าแล้ว อ๋อ ห้ามไว้ก็บ่ฟังกอดพระเลย
บ่กอดเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเป็นเรื่องจริงก็คือสิบ่หลายๆศีลพระข่อยว่า
<laughs> โอ
ข่อยว่าตายแล้วฝันนั่นสิตื่นเช้ามาแม่กูฝันดีบ่วะ
้ อื
ไปกอดฮอดพระข่อยว่า
ม
หรือสิบาปปะ
เพราะว่าความดีใจของเฮาเนาะ
แม่นๆความดีใจเลยจ้ะ
พากับมาแล่นแข่งกันกับโยมบ่
แม่นเขาเจ้า1นับ1 2 3นี่เป็นด้านกระดานแถวว่าไผสิฮอดหน้าวัดฮอดเส้นชัยก่อน
คันเว้าก็เว้าเนาะคันตีเป็นเลขเนาะโยมกอดพระนี่นนทิยาจะตีเป็น498 พระเป็น8อันกอดก็เป็น9เนาะ
อืม ว่ากอดเราได้กอดกันเต้นย่องๆๆเลย
กอดก็เป็น 9แล้วแม่น้องรัตดาเป็นผู้หญิงเนาะอาจจะตี
ถ้าตัดเป็น3 ตัว
498 อันตีซื่อๆแต่ว่าสิบ่เขียนลงเด้อพี่น้อง
ตีซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าความหมายเพิ่นบอกว่าเลขเข้าแล้วนนทิยาว่าจะเข้าอยู่ในนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวใดแม่นบ่
อยู่ในหันแหละ แม่นจ้ะ
ส่วนโตแม่น้องระดามักตัวใดเนี่ยเอา
มันมี8ข่อยว่าจักสิมักตัวใดแหละ
มักมี8มันมีแต่68กับ 80
เพราะว่าพระไม่พระมันมีพระนะหัน
เอามันก็มี68กับ80เด้ที่มี8
จ้ะมันมี8ทั้งเรียงกันทั้ง80 89 8นั่นน่ะอาหารแหละจ้ะพอกอดพระยังพระกอดข่อยไหม
เอาดีใจ
คำเป็นเรื่องว้ายดีใจตัวคำเป็นเรื่องจริงกับว่าไอ้ศีลหายแหละพระองค์นั้นน่ะไปแล้ว
<laughs> ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นว่าแต่บอกว่าเลขเข้าแล้วพากันใช้โยมันบ่
แม่น มีปู่ย่าแล้วก็เด็กน้อย2คนมีลูกข่อยและผู้ชายข่อยบ่จักผู้ชายนะ
เพิ่นยืนอยู่เส้นชัย
เพิ่นยืนอยู่หน้าวัดคือเป็นเส้นไส้แล่นแล่นแต่ว่าภาพตัดไปคือเพิ่นคือไปฮอดก่อนข่อย
เพิ่นฮอดเส้นชัยก่อน
แม่น แล้วเพิ่นว่าว้ายเลขเข้าแล้วเลยทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่เฮ็ดมือสิไหมจ้ะ
แล้ วนนทิยากับลุงเฮงยืนอยู่เส้นชัยยืนอยู่ไส
แล่นเจ้าแล่นตำลังสิข่อยแล่นคู่กันแล่นไปหน้ากระดานกันไป
อ๋อ อ๋อ
แต่เฮายังบ่ทันถึงแต่เพิ่น4คนน่ะเพิ่นถึงแล้ว
สี่คนถึงเพิ่นฮ้องบอกว่าเลขเข้าแล้ว
แม่เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วไม่ไหวเลขเขาแล้วเพิ่นว่าจังซี่ข่อยก็หันไปเห็นไปจังซี่เห็นพระกระโดดยึงๆๆกอดแล้ว
กระโดดกอดพระเลย
เจ้าว่าพระพระพระก็สร้างมันดีใจข่อยว่า
<laughs>
แต่ก็บ่มีตัวเลขดอกพี่น้องแต่ว่าคิดว่าเลขเขา
แต่ว่าสิตีก็ตีเนาะให้พี่น้อง FC ตีนะคะแต่ว่านนทิยาตีได้498
แม่นจ้ะ
489เพราะพระเป็น8กอดเป็น9แม่น้องระดาเป็น4นะคะตีได้ซ้ำนั้นแต่ว่าจับว่าเขียนลงนะคะลักษณะการปูกับยาบอกว่าเลขเขาแล้วคิดว่าเลขอยู่ในนี่เขาเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้โซ่อีกรอบนึงนะคะอธิบายอีกรอบนะคะเลขบ้านปูนี่มันออกเล่าแล้วนะคะแต่ว่าก็สามารถออกได้อีกนะคะเป็นเลขบ้าน19 13/9นะคะ13/9เลขบ้านเลขยาบอกจริงๆหางเดียวคือ568 นะคะเขาเขียนกันให้กับหัวคือ598นะคะเลขปูให้หางเดียวคือ80นะคะเลข2ตัวเขาตัดลงมาจะมี68กับ
5 6 8 กับ98กัน
98เลขสลากกินแบ่งแม่น้องระดาจับได้นะคะคือ
ไว้ เก็บได้
798นะคะ
798 3ตัว
798เพิ่นว่าเลขเขาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเขาตัวใด
เลขเขาแล้วเห็นมือสิได้เลขเขาแล้วเพิ่นว่าสิ บ่ได้บอกว่าเลขตัวใด ข่อยก็กระโดดยึงเลยหันไปก็เห็นพระไหมจ้ะหันไปก็คือมันเฮาแล่นเรียงกระดานอยู่เนาะ
เรียงหน้ากระดานเลย
คือหากว่างไปก็เห็นเพิ่นก็เต้นย่องๆก็กอดกันแล้ว เจ้าว่าพระอันเจ้าเลยว่า พระได้นะพระได้นะพระก็สร้างหันยังมายังว่าเด้
บอกไว้ก็บ่ฟังกอดคือเอา
แม่นมันกอดไปแล้วแม่จ้ะมันได้กอดกันแล้วแม่
โอ้กอดแล้วมันเลข
มันเต้นย่องๆกับพระพระก็ดีใจนำกันแหม
ว่าดีใจว่าเลขเข้า
แม่นพระตรงนั้นก็จักมาใส่ข่อยก็บ่เคยเห็นหน้าดอก นี่น้อยผู้ชายข่อยก็บ่เคยเห็นหน้า
คืออยากเนาะ
คือมีแต่ที่นำเดิมคือมีปู่กับย่าแล้วก็ลูกคอยแล้วก็เจ้าแล้วก็พ่อใหญ่เฮง
อื ม ดีเนาะ
เฮานั่งรถไปวัดว่าไปวัดแต่เฮาข้ามจังหวัดเด้ว่าจังไปจังหวัดอื่น
ข้ามจังหวัดไปไปนำกัน
ว่าจะไปไหว้พระไปหยังสักอย่างนี่แหละตัดพระไปในนั่งรถแต่บ่รู้รถคันใด ตัดพระไปก็คือมาเรียงกันนี่หน้ากระดานนี่
อืม
เฮาสิพากันนั่นแล่นเข้าเส้นชัยผู้ใดฮอดก่อน
อืม
ผู้นั้นชนะว่านั่นนะจ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าประตูมันเป็นประตูอันเส้นชัยมันเป็นประตูวัด
ประตูวัดอยู่ประตูวัดเป็นเส้นชัยแต่ว่าเพิ่นตีเส้นให้แล่นแถวไผแถวมัน
แม่น แม่นจ้ะ เป็นที่เส้นแล่นไผแล่นมัน1 2 3มันเป็นเลขเรียงเลย1 2 3 แม่นจ้ะ
คือเขาเจ้าแล่นแข่งกีฬานี่ อืม
ภาพเฮาก็เฮ็ดคือนักกีฬานะแม่นักกีฬาอันสิว่าสิเฮ็ดสิไปจังซี่แหมนับ1 2 3ลงไป
เอ อ อืมๆอืม
เฮาก็แล่นไปพร้อมกันแต่ว่า เฮาภาพมันตัดมาอีกทีคือปู่กับย่าแล้วก็ลูกคอยแล้วก็ผู้น้อยผู้ชายนะไปยืนอยู่หน้าวัดแล้ว
เพิ่นไปยืนรออยู่ข้างหน้า
มาไว้มาไว้เลขเข้าแล้วบ่เห็นสิมาไว้เลขเข้าแล้ว
อื
แต่ว่าข้อยก็หันว่าขึ้นมันก็บ่มีเลขอิหยังอะนะแต่หันไปอะไปเห็นพระกระโดดใส่กันแล้ว
ม อา อืมดีใจแรง
ดีใจแฮงแต่ว่าพระก็เอาบ่อยู่มันกอดไปแล้วแหม
อืม
คำเป็นธรรมดาคือว่าละ
ก็บ่อยากตีเป็นเลขคิดว่าเลขเข้าแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC แต่ว่าก็มี
แม่นๆจ้ะคำว่าเลขเข้าแล้วแปลว่า
FC โทรมาอยู่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเลขปู่เลขย่าไปเสี่ยง
อืม
เพิ่นฝันว่าได้พระทองคำ เป็นแม่ชีปะขาวอยู่เทิงฟ้าลอยมาแล้วเอาพระให้เพิ่นพระเป็นพระทองคำเพิ่นคิดว่าเลขย่าจะเข้าแล้วนะคะ
จ้ะ เลขเข้าแล้วเลขเข้าแล้วเพิ่นว่า
FC โทรมาบอกโอ้ขนลุกเลยพี่น้อง
ก็เลยบอกก็บ่ได้ถามว่าเลขอิหยังในความฝันเนาะมันก็บ่ละเอียดบ่ละเอียดปานนั้นแหมจ้ะ
เอาขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่ระดาให้ได้สมความตั้งใจให้ได้ที่แล้วก็ให้ได้บ้านนะคะเรื่องรถเรื่องล่าไว้ที่หลังนะคะให้โชคให้หมานให้ FC โชคดีนำเด้อ
สาธุ อยากได้ที่ ไว้ทีหลังอยากเอาที่ จ้ะ
FC ทางช่องเฮาก็มี
สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะวันนี้แม่น้องดาจะ เล่าความฝันให้ฟังแม่น้องดาฝันดีดีพี่น้องฝันเห็นปู่เห็นย่าว่าจะพากันไปวัด ฝันว่าผลว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วไม่ต้องรับฟังกันเลยค่ะว่าแม่น้องดาฝันยังก่อนจะไปกดติดตามกดให้กำลังใจแม่น้องดาพาโชคเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ